ก็อาการโดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นไม่เจ็บไม่ปวด
ตอนนี้หลวงพ่อต้องใช้ยาแก้ปวดไหมครับ
ไม่ได้ใช้เลย <laughs> ไม่ได้ใช้ ธรรมภาพพระปลัดเลิศกมลชัยธรรมสโรผู้ช่วยเจ้าวัดวัดบางช้างเหนือมาจากอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมก็เลยได้มีโอกาสมาทำการรักษาหัวเข่าที่นี่โดยคุณหมอเป็นผู้ดูแลอาการโดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นแต่ก่อนมันเคยตึงใต้ข้อพับตอนนี้ก็ไม่ตึงละการเดินเหินอะไรก็คล่องขึ้นแต่ก่อนปวดบ่อยปวดขึ้นมาเวลากลางคืนปวดที่บริเวณข้อต่อหัวเข่าปวดจี๊ดจี๊ดจี๊ดบางทีปวดจนนอนไม่หลับแต่ในการได้มารักษาที่นี่ก็เกือบ2 เดือนแล้วมั้งเนี่ยก็อาการโดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นมันก็ไม่เจ็บไม่ปวด
ตอนนี้หลวงพ่อต้องใช้ยาแก้ปวดไหมครับ
ไม่ได้ใช้เลย <laughs> ฉะนั้นญาติโยมท่านใดที่อยากจะดูแลสุขภาพโดยเฉพาะจุดยืนของชีวิตก็คือขาหรือหัวเข่าโบทฟิตที่นี่ก็รับรักษาเพื่อญาติโยมท่านใดสนใจก็มาปรึกษาคุณหมอได้ให้คำแนะนำและก็วิธีการรักษาเป็นอีกทางเลือกของการรักษาหัวเข่าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดญาติโยมท่านใดสนใจก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้เจริญพรนะ